โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมกับอาจารย์แมนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเครื่องมือที่ชื่อว่า Pattern Recognition ใน
ครับ
เว็บไซต์ labhoon Plus แล้วก็รวมถึงตัวแอปพลิเคชัน labhoon Plus ด้วยนะครับนะ ก็ หวังว่าวิดีโอนี้นะครับก็จะได้เอาไป ฟังกันนะครับ แล้วก็จะได้เรียนรู้ด้วยนะครับว่าเครื่องมือตัวนี้ มันจะช่วยให้ ชีวิตการลงทุนเราเนี่ยง่ายขึ้นยังไงเนาะนะครับอืม
ครับ
โอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็เข้าไปที่เอ่อจะเป็นเว็บไซต์ก็ได้หรือจะเป็นแอปก็ได้นะครับอันนี้ผมเปิดเว็บไซต์นะ
จัดไปฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอท labhoon plus ดอท คอม นะครับจากนั้นเนี่ยก็จะมีเอ่อหน้า Home เนาะนะครับแล้วก็
อืม
เราเลือกไปที่ Pattern Recognition นะครับนะก็เป็นเมนูที่ อยู่ข้างบนนะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นชัดกันอยู่แล้วนะครับกดเข้าไปเลยนะฮะ อ่ามันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้อ่าผมเอาตัวนี้หลบนิดนึงนะครับอ่านะครับ
ครับ
อันนี้คือที่ผมเซตไว้แล้วที่ผมเซฟไว้นะครับแต่ตอนที่เพื่อนๆเอ่อเพิ่งเซตเนี่ยมันจะยังไม่มีเลยนะครับเนาะอันนี้
อืม
เรามาเรียนรู้กันก่อนไอ้กรอบบนตรงเนี้ยสีดำๆตรงเนี้ยที่เป็น symbol และให้พิมพ์ชื่อหุ้นเนี่ยนะครับคือเอ่อต้องอธิบายว่าอย่างนี้อาจารย์แมน ฟังก์ชันเนี้ยมันช่วยเรื่องอะไรคือสมมติผมเนี่ยชอบหุ้นตัวหนึ่งในชอบในลักษณะที่เป็นทรงกราฟ ที่เขาเรียกว่า
ครับ
pattern อะ pattern ของทรงกราฟเนี่ยนะครับเป็น
ครับ
ทรงกราฟภาพภาพใหญ่หน่อยนะนะครับเอ่อลักษณะประมาณสักเอ่อเกือบร้อยวันอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่เดี๋ยวอนาคตจะเพิ่มให้เป็นให้เป็นเอ่อทั้งประมาณสักสองปีเนาะอาจารย์แมนเนาะ
ครับ ครับ
อ่านะครับ
เยี่ยมเลย ครับ
ตอนนี้จะเป็นร้อยวันก่อนนะครับให้ดู price pattern ก่อนนะครับคราวนี้เราบอกเฮ้ยเราชอบแล้วอาจารย์
อืม
แต่เราอยากหาหุ้นที่มันทรงแบบเนี้ยอ่าเขาเรียกว่าหน้าเทรดของเราอ่าต้องพูดงี้นะครับสายสายเทรดเนี่ยน่าจะรู้จักคำนี้ดีนะครับเฮ้ยปกติเนี่ยคนเราเนี่ยอาจารย์แมน
อ่า ครับ
มันจะมีชอบทรงกราฟที่ตัวเองถนัด อ่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
อ่าเหมือนแบบท่าไม้ตาย
เออถ้าไม่ตายอย่างอย่างผมเนี่ยผมก็จะชอบหุ้นที่ที่เป็นสไตล์คล้ายๆแบบ อ่าพวกหนึ่งเลย วี ซี พี ของอาจารย์มาร์ค
อ่า
สอง Cup with Handle อ่าสาม High Tide Flag อะไรเงี้ยคือมันจะเป็น pattern พวกนี้นะครับแต่แล้วแต่คนนะเพื่อนๆบางคนเนี่ยเอ่อ
ครับ
pattern อาจจะต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับเอ่อสิ่งที่เพื่อนๆชอบนะครับอ่ะสมมติผมบอกว่าเฮ้ยอาจารย์แมนผมชอบ
อ่า
ทู อ่ะ
โอ้ยอย่างสมมุติถ้าอันนี้นึงนะถ้าอาจารย์รักอนาคตเราทำได้ปีสองปีอ่ะ
ครับ อืม
เราจะอาจจะได้แบบ price pattern ของ wave ได้เลยนะ
ใช่ใช่อ่ะ wave หนึ่ง wave สอง wave สาม
โหโหดมากเลยนะ
คนส่วนใหญ่ชอบ wave สามอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะพยายามพัฒนาให้ได้แล้วกันนะครับ
ใช่ ครับ
อ่ะก็สมมติอ่ะผมยกตัวอย่างเลยนะครับผมบอกว่าอ่าอาจารย์แมนผมชอบอ่ะตัว ทู ก็พิมพ์ T R U E ทู เข้าไปปุ๊บนะครับ อ่าเดี๋ยวก็
ผิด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 ครับ อ่ามันอยู่ข้างหลังโอเค
T T R U E โอเคอ่าขึ้นมาแล้วกดเข้าไปนะครับ
ครับ อ่า
คราวนี้จำนวนหุ้นเนี่ยมันจะถูกล็อกไว้ว่าเอ่อร้อยหุ้นเอ้ยสิบหุ้นโทษที
สิบหุ้น
นะครับคือ พอกด submit ไปเนี่ยมันจะหาหุ้นที่ ทรงเหมือน ของตัว True ณ ปัจจุบันเนี่ยมาให้โดยเรียงจากเหมือนมากๆไปหาเหมือนน้อยโอเคไหมนะครับ
อืม อ่า
ซึ่งมันก็จะมีค่าอยู่เห็นไหมครับค่า ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยจะเหมือนเหมือนสุดนะครับค่าศูนย์เอ่อศูนย์จุดเนี่ยมันก็คือจะไล่ไปเรื่อยๆค่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ คือยิ่งน้อยยิ่งคล้ายว่างั้นเถอะ
อ่ายิ่งน้อยยิ่งคล้ายถูกต้องอาจารย์แมนนะครับ
ครับ
อ่ะพอเรากด submit ไปนะครับมันก็จะหมุนหมุนวนๆนะครับแล้วมันก็จะเลือกมันก็จะเลือกหุ้นมาให้อ่าเห็นไหม
อ่า สิบตัวนะครับ
สิบตัวนะครับอ่ะ True ตัวแรกนะครับเป็นแบบเป็นแบบอย่างเนาะนะครับ
ครับ
อ่าเราไปดูกันอ่ะเซมิโก้นะเห็นไหมทรงมันจะแบบลักษณะใกล้ๆกันนะครับอ่าอย่างเงี้ย
อ่า คือที่บอร์ดเขามองว่าคล้ายกันนะ
เออเนี่ยเห็นไหมรจนะนี่คล้ายมากเลยนะ
เอ เอสพี
อ่า
เนี่ยก็คล้าย
อ่า S เอ่อ เอ เอส พี ก็คล้ายอ่าใช่นะครับ ไอ ที ดี อย่างเงี้ยนะครับล็อกเล่นะเห็นไหม นะนะครับ Trinity อี
อืม
ซี แอล เห็นไหมคล้ายมากเลยนะครับเอ่อ ซี เอ แซด นะครับอ่าแล้วก็เค
ครับ
จี ไอ นะครับเห็นไหมมันจะ
อืม
ตรงคล้ายๆกันเลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ทำงาน
ครับ
ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เอาไปดูแนวรับแนวต้านกันถัดไปต่อนะครับ
ครับ
คราวนี้
โอ้โห
อ่าคราวนี้นะครับ
ครับ
ผมบอกว่าโอเคจาน ผมอยากจะ save ล็อกสเกลหุ้นตัวนี้ไว้
อ่ะคือผมชอบหุ้นตัวเนี้ยอยากเก็บ pattern นี้ไว้ใช้ทำไง
เออ เก็บ pattern นี้ไว้ใช้ตลอดเลยกด save ครับ
ครับ
อ่ะมันก็จะไปอยู่ตรงนี้เห็นไหมอ่ามาแล้ว
อ่า
เห็นไหมเห็นไหมครับ
ครับ
เห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่ผม
โอเค
save ไว้ A C E A H นู่นนี่นั่นอ่ะผม save เก็บไว้นะครับมันก็จะจำวันที่ไว้ให้ว่าเรา save ไว้วันที่เท่าไหร่นะครับ
อ่า
เนาะ
สมมุติอ่าผมเปลี่ยนตัวดิเปลี่ยนตัวผมดูหน่อยดิ
อ่ะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวฮะ
ไม่แบบอ่ะตรงที่คุณ save ไว้ก็ได้
อ่าครับ
เป็น pattern เก่าเนาะมันจะมีบอกวันที่ใช่ป่ะอาจารย์ลักษณ์
ใช่ใช่ใช่
อ่า
นะครับ
ไหนลองลองลอง เอ ซี อี สักตัวดิอาจารย์ลักษณ์
อ่ะเอ ซี อีเรากดเรากดก็กดอย่างนี้เลยเพราะเรา
ขอตัวดิ อ่า
save ไปแล้วใช่ไหม
ครับ
กด save ไปปึ๊บ
อันนี้วันที่สิบเจ็ดเดือนสิบสองเนาะ
ครับอ่าเนี่ยฮะ มันก็จะ
อันนี้มันจะเป็น pattern pattern ของวันนั้นเลยใช่ป่ะ
เป็น pattern ของวันนั้น
โอเค
อ่ามันก็
อ๋อ
มันก็จะไปเลือกมาให้อ่าเห็นไหม
เออก็ดีนะ
แอล พี เอช เอ่อ ไอล่านะครับนะ เอ่อซิรินะครับอมารินเนี่ยนะครับเนี่ย
เออ อันนี้มันเหมือนขาขึ้นแล้วพักตัวนะ
ยู อ่าขาขึ้นพักตัวเนี่ยคือผมผมผมก็จะชอบทรงเนี้ย ขาขึ้นพักตัวนะฮะ
เออ เออก็ดีนะ
เนี่ยคล้ายๆครับนะแล้วคล้ายๆครับนิดนึงนะครับ
มันอาจจะแบบคนชอบ buy on dip ก็เล่นสูตรนี้ได้นะ
ใช่ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยซิริเนี่ยอ่าเดี๋ยวเราก็ไป
เออ
เราวัดแนวแนวเบรกใกล้ๆตรงนี้แล้วเราก็ค่อย action อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ครับโอเคแจ่ม
เนาะ อ่าเนี่ยอันเนี้ยก็คือจะทำให้เพื่อนๆเนี่ย ง่าย นะง่ายต่อการหาหุ้นนะครับอ่ะให้อาจารย์แมนพูดบ้างนะครับลองอาจารย์แมนช่วยสรุปหน่อยฮะ
ครับ ครับ ก็ต้องบอกว่าในฐานะผมที่เออเป็นแบบไฮบริดเนาะคือพื้นฐานด้วยแล้วก็กราฟด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องบอกว่า คือถ้าใครที่ใช้กราฟมาจะรู้ว่าเฮ้ยมันเจ๋งคือหมายว่า เรา บางทีเราชอบแบบอ่ะอย่างผมอย่างเงี้ยผมอาจจะชอบว่าเอ้ยเล่นเบรกไม้นึง buy on dip ไม้นึง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยสมมุติเราเป็นอย่างนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยตลาดช่วงนี้แบบมันสวิงแรงเหลือเกิน
ครับ
เราอาจจะอยากหา buy on dip คือปกติแล้วอ่ะมันต้องนั่งดูทีละตัวไง
อืม
เออหรือว่าสแกนด้วยอะไรไม่รู้เราก็ต้องเฝ้าแต่ว่าอย่างเงี้ยเราเหมือนเรากองทั้งตลาดมาก่อน
อืมอืมอืม
แล้วค่อยไปทำการบ้านซึ่งแบบเอ้ยชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะ
อืม
ง่ายขึ้นแบบเยอะมากก็คือหมายว่าเอ้ยตัวนี้เราใช่ไหมแบบพูดไม่รู้จักเราก็อาจจะไม่เล่นเราก็อาจจะที่แบบบางทีเราเฝ้าตัวนี้พอดีแล้วมันขึ้นมาแรงหลายวันเราก็แบบเฮ้ยตกรถอ่ะ
อืมอืม
เออถ้าอาจารย์มาก็คือไม้สองรอมันย่อ
อืมอืมอืม
พอมันย่อเสร็จถ้าเกิดสแกนติดทรงเดียวกันที่เราชอบเนี้ยก็ จัดการได้
อ่าอ่า
เออก็แบบเฮ้ยผมว่า มีมีประโยชน์มากอ่ะยิ่งโดยเฉพาะแบบที่บอกว่าโหถ้าอนาคตเราแบบเราทำ
อืม
Data ยาวขึ้นนู่นนี่นั่นเสร็จ เราสามารถอาจจะเก็บ pattern ที่เราชอบแล้วได้อย่างเช่นอาจเป็น high tight flag อย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วเบรกขึ้นอย่างเงี้ยเราอาจจะเอาตัวนั้นเป็นตัวอย่างได้เลยไง
อืม
หาหุ้นเบรกสามเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
โอ้โหอย่างโหด
ใช่ใช่ นะ
นะครับ
ก็จะทำให้เราง่ายนะครับ
อ่า
นะ
ครับ
โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันตัว
ครับ
Pattern Recognition นะครับยังไงแล้วฝากเพื่อนๆไป
ครับ
ดูในเว็บไซต์นิดนึงเนาะนะครับเราเนี่ยก็ ในเมนูต่างๆเนี่ยนะครับเราก็จะมีลักษณะที่เรียกว่า ลงลงวิดีโอไว้ให้นะครับเพื่อนๆสามารถกดดูเองได้เลยนะครับอย่างเช่นเมนู
ครับ
One Click เนี่ยเราก็มีวิดีโอให้นะครับ
ครับ
อย่างตัวกูรูสแกนนะครับก็
ครับ
มีวิดีโอด้านล่างให้เหมือนกันนะครับอ่ารอโหลดนิดนึงนะก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับอ่า
ครับ อืม
ตัวพอร์ตเอ่อ My Portfolio นะครับก็มีเช่นกันนะครับอันนี้เดี๋ยวก็จะจะเก็บไว้ให้ในนี้เช่นกันนะสำหรับวิดีโอนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมีวิดีโอใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะนะครับนะพร้อมกับเครื่องมือใหม่ด้วยอ่านะฮะ
ครับ อืม ครับ
โอเควันนี้เราสองคนนะครับลากันไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ